along bin kala ba shin thai saka ko adudu lela cha ya ao akhu takha ka raw chang sode saka long ka belo niya ma belo a dai pae le shi de le so da ko adudu lela taw cha ma phit parae chang man tho chang man tho sode saka ka tha lai paraw phit pa si raw lo pyo da phit te a raw ti niya ma chang sode saka ko tong tha da shi de chang man tho ช่างมันเถอะทาไล่บ่าหรอจะทำอะไรก็ช่างจะทำอะไรก็ช่างป่าเลิกเล,ลิกแล่ทารายโจลุกประสีโดอลูบยาลาเพี้ินใเนาะจะทำอะไรก็ช่างจะทำอะไรก็ช่างป่าเลิกเลิกแล่ทาไลด่ดอจะไปที่ไหนก็ช่างจะไปที่ไหนก็ช่าง ไปตัวตัวแหล่ทาไลโจเขาจะพูดอะไรก็ช่างเขาจะพูดอะไรก็ช่างสุบาริ่ย์เปี้ยๆแหล่ทาไลโจอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจตัววิเศษหมุนซานเอสนใจสุดาการวิเศษหมุนซารานะ อย่าไปสนใจว่าวิเศษมาเว,วินซาเน่แล้วเตมิวหุจีย้าวเนาะช่างสุดเอสกากะตีเนียมาเป็นเหลือได้เบรดิชเลยสุดจีย้าวช่างไฟฟ้าช่างไฟฟ้าเดียสิมีเสียตีเนียมาต้องไล่ได้ช่างดีจวนเจนได้ลูปิญญาเชนิวช่างหลอดตรงทางราพิเตเสยีย ปิาช่นจวนเช่นด้่างโหลต้องทาาิเช่างไฟฟ้าสวยนะลสินมีเสยช่างยนสวยนเะสีสยเนะีะสีหลวเปี่ยนด้จวนชนได้เสยช่างยนเปลี่ยนเสีเนส,ส,สนะช่งเชื่อมช่างเชื่อมกระเฮสอเสีสย ช่างตัดผมช่างตัดผมสปินเยียสยาช่างปูนช่างปูนพิลัมเย่ไก่ในสยาช่างไม้ช่างไม้และตามาสยาเสียแล้วหรอเปียบดีลาเสียสุราก็เปียดอะเนาะเสียแล้วหรอ เรียปีลาไปเรียกช่างมาซ่อมสิไปเรียกช่างมาซ่อมสิเยส,ส,สยามจอนจินดูตัวขอลาเปลี่ยนเลยไปเรียกสุราการถตัวขอละ่ะช่างสุรากะเสยามเนาะจอนจินเนด่ดูมาซ่อมสุรากะลาเปลี่ยนนะเนาะลาปลี่เปลี่ยนนะลาเปลีลป่ยนนะ ไปเรียกช่างมาซ่อมสิไปเรียกช่างมาซ่อมสิเสียาจวนเชียนดูตัวขอลาเปลี่ยนเลยเล่ากระเมียวจีอ่อ้าวช่างคิดช่างพูดสุรากะตุยดัดเปนะียวดัดเดาเปียวแล้วเนาะทีนี่มาต้องไล่ได้ช่างดีตั่จวนหนะช่างคิดช่างพูด ดยดับเบลดเจ๋๊อเป้า,ชา,ชา,าเ,าเสเ้าด,ด,ดูดับเยลดาเจ๋สวยงาช่างคิดช่างพูดรูปเบลเลยช่างคิดดูดัดดาช่างพูดดยดัดเช่างคิดช่างพูดดูดัดเยลดดเจสวยที่ไหนสวยที่ไหนเอ๋มาลาลู่เลยสวยที่ไหน เป๋หมาหลาลูเล่รูปร่างเหมือนกับไข่เปียกฝนรูปร่างเหมือนกับไก่เปียกฝนยกยีกะเจ็ดยีสูได้ยเนตูเร่รูปร่างสุดาการ์ยกยีเหมือนกับสุดากาแน่ดูเดไก่สุดากาเจ็ดเปียกฝนสุดากาโมสูระ ร่างเหมือนกับไก่เปียกฝนรูปร่างเหมือนกับไก่เปียกฝนยกหยีก่ะเจ็บหมูสู่ได้โยงเนตูเดย์เธอนี้ก็ช่างพูดจริงๆรไม่ง่าเลยตะเกย์เปียวจัดเจเธอนี้ก็ไม่ง่าเลยช่างพูดสุดาการอเปียวจัดจัดเนาะช่างพูดจริงๆตะเกย์ยปียวจัดเจ เธอนี้ก็ช่างพูดจริงๆไม่ง่าเลยแต่เก็บยอจัดเจฉันคิดว่าไม่ได้เรื่องแล้วฉันคิดว่าไม่ได้เรื่องแล้วปงมาลาดอวุลหรอกงาเทนเน่ไม่ได้เรื่องสุดาการอปงมาลาละเนาะย่ลได้อะไรมาพิ่หลาไม่ได้เรื่องฉัน,ฉนคิดว่าไม่ได้เรื่องแล้ว ป่มมะหล่ารอดวุลอร่องาถินเนี่ยเธอนี้ก็ช่างคิดช่างพูดจริงๆมึงน่ะแหละตะแกตุยดับเปียวดับดิเธอนี้ก็ช่างคิดช่างพูดจริงๆมึงน่ะแหละตะแกตุยดับเปียวดับดิ จ้าวสีชิน